สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ผู้นิยมพระเครื่อง ทุกทุกท่าน คลิปนี้ผมขอนำเสนอ พระกุของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ พระกรุ Wat Hua Khuang นะครับ เป็นพิมพ์ ใบมะขามนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ เกศแหลมนะครับ พระรอด Wat Hua Khuang จังหวัดเชียงใหม่มีอายุการสร้างประมาณ ถ้านับถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณแปดร้อยปีนะครับมีหลายพิมพ์นะครับทั้งพิมพ์ขุนแผน แล้วก็พิมพ์พระรอดบางไพรนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อสีดำนะครับ พิมพ์เกศแหลมนะครับ ส่วนอีกองค์องค์นี้เป็นพิมพ์ ประภามณฑลนะครับ เนื้อออกสีส้มนะครับ อีกองค์ก็เป็นพิมพ์ซุ้มซุ้มขีดนะครับ ซุ้มขีดนะครับ ขอบคุณท่านรองชาตรีใสเซี่ยวนะครับ รองนายกอบต.อำเภอ สันกำแพงนะครับที่ ได้อนุเคราะห์ นำพระกรุ Wat Hua Khuang มาให้ชมเป็นวิทยาทานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ